สวัสดีครับ ผมชื่อตาต้านะครับ เป็นเด็กที่เคยติดการช่วยตัวเองมาตั้งแต่ป .ห้า และใช้ความพยายามมากกว่า หก ปี เพื่อหาวิธีการเอาชนะความใคร่แบบถาวร วันนี้ผมจะมาบอกผลลัพธ์ของการงดช่วยตัวเองของผมตลอดระยะเวลา หก เดือนนะครับ โอเค ก่อนจะเริ่มต้องเท้าความก่อนว่าผู้ชายส่วนใหญ่ในสมัยนี้นะครับ ติดกับดักกับความสบายมากเกินไป โดยเฉพาะความสบายที่เกิดจากการช่วยตัวเอง ผู้ชายบางคนแม่งช่วยตัวเองทุกวัน หรืออาจจะวันละหลายครั้งเลยด้วยซ้ำนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าผลเสียที่เกิดขึ้นจากการไม่ควบคุมอารมณ์ทางเพศจะเป็นยังไง ในช่วงม.ต้นเนี่ย ผมติดการช่วยตัวเองมากๆนะครับ ผมไม่มีแรงแม้แต่จะลุกออกจากเตียงเลยตอนนั้น เพราะว่ามันช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดไงเรียนออนไลน์ ทั้งติดเกม ติดการ์ตูนไร้เป้าหมายที่ชัดเจน จน จนต้องมาถึงม.ปลายเลยนะครับ ที่ผมตัดสินใจเลิกช่วยตัวเอง แล้วก็เลิกช่วยตัวเองได้สำเร็จ ผลลัพธ์ของการงดช่วยตัวเองของผมมันก็เริ่มเกิดขึ้น เริ่มอัปเดตขึ้นทีละเดือนทีละเดือนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง โอเคนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นผลลัพธ์ตั้งแต่เดือนแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นจนถึงเดือนที่หก ที่ตัวตนของผมจะเปลี่ยนไปตลอดกาล รวมถึงคุณด้วยถ้าคุณทำได้นะครับ ในเดือนแรกนะครับ เป็นเดือนที่ ผมว่าเป็นเดือนที่หลายคนน่าจะทำได้อยู่ น่าจะเป็น เอเวอเรสต์ อะไรประมาณนี้อยู่นะครับ ก็คือไม่ได้ยากอะไรมากมาย แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือผมอะยัง เขาเรียกว่ายังเกิดความอารมณ์ทางเพศ ได้ง่ายอยู่ เนื่องจากว่าผมติดมาเป็นระยะเวลาหลายปีมากๆเกือบสิบปีอะ เพราะฉะนั้น เดือนแรกเป็นเดือนที่ หนึ่งก็คือยังมี social anxiety social anxiety ก็คือ แรงกดดันทางสังคมนะครับ ไม่กล้าเข้าสังคมหรือว่า ยังไม่มีความมั่นใจในการเข้าสังคมอะ ประมาณนั้นนะครับ อย่างที่สองก็คือยังเกิดความ ยังเกิดความหงี่ เกิดความมีอารมณ์ทางเพศได้ง่ายอยู่ ในเดือนแรกนะ ส่วน ข้อดีอะล่ะ ข้อดีของเดือนแรกนะครับ ผมจำได้ว่า อืม มันมีความมั่นใจขึ้นมานิดนึง นิดเดียวนะ เพราะว่า เราเลิกได้หนึ่งเดือนแล้ว ปกติคนส่วนใหญ่ก็อาจจะเลิกได้ ไม่เกินเจ็ดวัน หรือว่าก็อาจจะหนึ่งเดือนนะครับ มาต่อไปเดือนที่สองกันเลย เดือนที่สอง ผมนะครับ เริ่มมีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เนื่องจากสามารถเก็บรักษาไว้ได้ ไว้มาสองเดือนละ สาวๆ ผลลัพธ์นะครับ สาวๆ ที่ผมรู้จัก ทักผมก่อนทั้งๆที่ไม่เคยนะครับ โดยจะเป็นอาจจะเป็นเพื่อนในห้องหรือว่าผู้หญิงที่ผม อ่าเราเรียกเอาเป็นว่ารู้จักแล้วกัน ก็เคยคุยกันมาก่อนเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าทักใครก่อนนะผมจะเป็นคนที่ไม่ทักใครก่อนครับ จนต้องรอให้คนอื่นมาทัก ซึ่ง โดยปกติแล้วก็ไม่เห็นมีไม่ค่อยมีผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายแม้แต่สักคนมาทักผมนะครับ เพราะว่าเหมือน เหมือน impression ผมมันจะไม่ค่อยดีเหมือนไม่ค่อยน่าทักเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่ผมทำมาสองเดือนแล้วเนี่ย เออคนคนเริ่มที่จะกล้าเข้าหาผมมากขึ้น อันนี้ผมไป อันนี้ผมไป search research มานะก็คือ เหมือน เขาจะเรียกว่ามีฮอร์โมนฟีโรโมนเพิ่มขึ้นนะครับ ในเดือนที่สอง ผมมีฟีโรโมน มากขึ้น มันจะทำให้ ดึงดูด ทั้งเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามนะครับ เพศเดียวกันจะมีความเคารพแล้วก็อยากเข้าหาคุณมากขึ้น ส่วนเพศตรงข้ามก็อยากเข้าหาคุณเพราะเรื่องอย่างว่านะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติเนาะ นี่เป็น คร่าวๆละกันของเดือนที่สองนะ ผมจำไม่ค่อยได้ละ ต่อไปก็เดือนที่สามนะครับ เดือนที่สามเนี่ย โอ้ เป็น ผมทำมาเก้าสิบวันใช่ไหม ซึ่ง ฝรั่งนะครับ ฝรั่งเขาจะเขาเรียกว่าจะเขาจะ โฟกัสกับวันที่เก้าสิบมาก เพราะว่า เหมือนมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของแบบการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ เขาเรียกอะไรมากขึ้น มันจะเห็นชัดขึ้นเออจากการ NoFap มันเขาเรียกว่า NoFap นะครับ การงดช่วยตัวเองเนี่ย การผลลัพธ์ของการเลิก NoFap มันจะเริ่มเกิดขึ้น เยอะมากในช่วงเดือนที่สามนะ สิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือผมเริ่มโฟกัสกับเป้าหมายชีวิตของผมได้ดีขึ้นนะครับทำงานได้นานมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีสาวๆมาจ้องมองผมมากขึ้นนะครับ ไอเดือนที่แล้วก็คือเพื่อนผม คนที่หรือคนที่รู้จักมาทักผมใช่ไหมแต่ว่าเดือนนี้ก็คือ สาวที่ไม่รู้จักมาก่อนหรือว่าอาจจะเคยเห็นหน้ากัน แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นเริ่มมามองหน้าผมนะครับ ที่เดือนที่สามส่วน อะขอ detail หน่อยแล้วกันเดี๋ยวคลิปสั้นเกิน <laughs> เดือนที่สาม อืมตอนนั้นช่วงนั้นผม ผมปิดเทอมนะเดือนที่สามเสียดายเลยไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์มากนะครับ แต่ว่า อันนิดหน่อยก็คือผมเริ่มจะกล้าคุยกับคนแปลกหน้ามากขึ้นอ่ะ social anxiety เริ่มลดลงที่ผมพูดไปเมื่อเดือนแรกนะครับ อ่าใช่ แล้วอีกอย่างก็คือผม ผมพูดเก่งขึ้น เล่นมุกได้ดีขึ้น เขาเรียกว่ามีภูมิฐานทางความทางเอ่อหรือมีเสน่ห์อะไรมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าผมไป research มาอีกเช่นเคยนะ การ NoFap เนี่ย มันทำให้ เทสโทสเตอโรนหรือว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเพิ่มขึ้น ความมั่นใจมันจะเพิ่มขึ้นมาแถม ซึ่งสิ่งที่ตามมาจากความมั่นใจนะครับ คือคุณจะกล้าพูด กล้าทำ คิดเร็วขึ้น โฟกัสมากขึ้น อันนี้คือ อันนี้คือผลลัพธ์ของการที่มีเทสโทสเตอโรนมากขึ้นนะครับ อันนี้มันเกี่ยวนะ ผมบอกเลยว่ามันเกี่ยวไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เล่นกล้ามหรืออะไรนะ นี่ NoFap คุณก็ได้เทสโทสเตอโรนเหมือนกันนะครับ โอเคมาต่อไปเดือนที่สามก็แค่นี้พอนะครับ ต่อไปเดือนที่สี่ มั่นใจแบบโคตรๆ มั่นใจแบบสุดๆเลย เพราะว่าคุณน่ะมาไกลกว่า คุณมาไกลกว่าคนแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผู้ชายกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่รอดนะครับ ส่วนมากก็อาจจะเป็น เดือนที่สามหรือไม่ก็ไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วนะ ก็คือมั่นใจเพราะว่าแบบชีวิตนี้แบบไม่เคยเก็บได้นานขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนผลลัพธ์ของผมเนี่ย มี เรื่องผู้หญิงนะ มีสาวๆสวยๆแบบ ลูกครึ่งฝรั่งหรือแบบอาหมัวแบบส่ง สายตาให้ผมอะเออ ทั้งในและนอกโรงเรียนนะครับ เพราะว่า คือ ผมรู้ได้ไง ถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่เคยไง ผมเคยเห็นนะ ไอ้สาวลูกครึ่งที่ผมบอก ผมเคยเห็นในโรงเรียน แต่ว่า เธอไม่เคยมองผม ต่อให้ผมมองเธอ เธอก็ไม่เคยมองผม แต่รอบนี้คือ ผมหันไปปุ๊บเธอมองผมแบบส่งสายตาให้ แล้วก็ เขาเรียกว่า เออ เหมือน ที่ผู้หญิงชอบทำแบบปัด ปัดผมแบบให้อยู่หลังหู อันนี้ผมไม่รู้อธิบายไงเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายหรือว่า productivity นะครับ เดือนนี้ผมแบบโห ผมโฟกัสกับธุรกิจมากนะ แบบ ผมสามารถโฟกัสกับการทำงานหรือว่าการ เรียน ผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรผมโฟกัสกับการทำงานแล้วกันอะทำงานเริ่มธุรกิจ ผมเริ่มธุรกิจตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ ก็คือ ทำงานได้นานอะ ผมสามารถทำงานได้ตั้งแต่เช้าจนถึง เย็นโดยที่ ไม่หลุดโฟกัสมากนัก นี่เป็นผลลัพธ์ของ การเอ่อ NoFap มาถึงเดือนที่สี่นะครับ มา มาถึงช่วงสองเดือนสุดพีคของผมนะครับ เดือนที่ห้า ผมกลายเป็นคนที่ยึดติดกับเป้าหมายชีวิตการพัฒนาตัวเอง เพราะว่า คุณรู้ไหม ในฟีด YouTube ของผมอะ ผมเป็นคนที่ เหมือนมีสองโลกอะ โลกหนึ่งก็อาจจะไร้สาระหน่อยแบบดู คลิปที่มันเป็นเขาเล่นเกมหรือว่าแคสเกมอะไรประมาณนี้อีก เซตหนึ่งก็คือจะเป็นแบบคลิปแนวๆพัฒนาตัวเองทั้งของฝรั่งแล้วก็ของไทยนะครับ ซึ่งเดือนก่อนๆเนี่ย เวลาที่ฟีดขึ้นมาแล้วมันจะมีคลิปสนุกกับคลิปพัฒนาตัวเองมาให้เลือกสองคลิปอะสมมติว่ามีให้เลือกสองคลิปนะ ผมจะเลือกคลิปที่มันสนุกก่อนครับ แล้วก็ เก็บเก็บคลิปที่พัฒนาตัวเองไว้ดูในภายหลัง ไว้เออไว้ดูภายหลัง คือ ใจก็อยากพัฒนาตัวเองแหละเดือนก่อนๆแต่ว่าแบบเออความสนุกต้องมาก่อนไงแต่ว่า ตั้งแต่เดือนที่ห้านี้เนี่ยผมกลายเป็นว่าผมอ่ะ ผมเลือกที่จะดูคลิปพัฒนาตัวเองก่อน ผมเลือกที่จะดูคลิปที่มันไม่สนุกก่อน หรือว่าหรือว่าถ้าเป็นเพลงเนี่ยผมชอบฟังเพลงใช่ไหมผมก็จะเลือกเพลงที่มันเป็น Red Pill ก่อนหรือเพลงที่ Red Pill หรือหรือเป็นเพลงที่แบบ มันจะไม่ค่อยเศร้ามากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แบบเหมือนเพลงแรปเปอร์อะไรประมาณนี้เออ นี่คือ ในเรื่องของการเป้าหมายกับการพัฒนานะต่อไปนะครับคือกล้าคุยกับคนแปลกหน้า ไม่กลัวที่จะคุยกับผู้หญิงสวยๆจนผมมีคนรู้จักเพิ่มขึ้นในเดือนนี้เป็น โอ้เป็นสิบเป็นร้อยคนอะ ไม่ถึงร้อยคนผมว่าเป็นสิบสิบคนเลยอะเป็นสิบคนทั้งเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าผมทำธุรกิจไงผมต้องการ connection ด้วยแหละส่วนหนึ่งทั้งนักกล้ามนะครับเพราะผม เล่นกล้ามด้วยหรือว่า สาวสวยนะครับคืองี้ผมชอบ ไปที่คาเฟ่ไงแล้วคาเฟ่ก็มีสาวๆน่ารักน่ารักแบบเออเป็นพนักงานนะผมก็ชอบเข้าไปคุยด้วย <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะเหมือนเหมือนเหงาอ่ะเออผมก็คุยจน จนสนิทกันจนรู้จักชื่อกันแล้วมี ไอ จี กันแล้วเนี่ยนะครับ และ อีกอย่างหนึ่งสำหรับเดือนที่ห้าก็คือผมมี mindset หนึ่งเกิดขึ้นเป็น mindset ที่ว่าผมไม่กลัวใครหรือว่า อะไรอีกแล้วหลายๆสิ่งที่ผมเคยไม่กล้าทำ ผมก็ทำในช่วง เดือนที่ห้านี้ได้แบบชิวๆเลยนะครับเอาเป็นด้านดีก่อนเนาะคือผมแบบไม่กลัวที่จะลงสตอรี่หรือว่าทำอะไรแผลงๆแปลกๆที่มัน ที่มันมีประโยชน์กับผมอะแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่ชอบอะผมไม่กลัวแล้วนะครับ ผมไม่ แต่ก่อนผมก็กลัวการนินทาด้วยนะ คือเวลาผมจะทำอะไรแบบ คือว่าเปิดเพลงฟังเพลงที่ชอบฟังแล้วผมกลัวคนอื่นนินทาเว้ยหรือว่าแบบ แค่เราทำอะไรเสียงดังนิดหน่อยอะไรผมก็กลัวคนอื่นนินทาเว้ยแต่ว่า ตอนนี้ไม่แล้วนะครับผมไม่กลัว อันนี้คือข้อดีนะแต่ว่าข้อเสียก็มีอยู่เหมือนกันนะไม่รู้เป็นข้อเสียวะนะหรือว่าเป็นที่นิสัยของผมก็คือ ผมทำธุรกิจในวัยเรียนใช่ไหมซึ่งผมอะชอบโดดเรียนไปทำธุรกิจเว้ย ผมทำงี้ตั้งแต่ม สี่แล้วแต่ว่า คือช่วงเนี้ยผมมีความกล้าหาญขึ้นแบบ NoFap ไงบวกกับ ผม ผมอยากโฟกัสกับธุรกิจมากกว่าการเรียนนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะแต่ผมเล่าให้ฟังเฉยๆก็คือผมก็กล้าโดดเรียน ผมกล้าโดดเรียนผมรู้สึกว่าผมไม่กลัวการติดศูนย์รมสอะไรอีกแล้วก็แค่แค่ติดก็แค่แก้ถูกไหม เออ อันนี้คือ อาจจะเป็นดาบสองคมหรือยังไงก็ไม่รู้ของความกล้าหาญจากการ NoFap ของผมนะครับ ต่อไปเป็นเดือนที่หก ผลลัพธ์ใหม่ๆเริ่มเกิดขึ้นช้าลงแล้วนะ ผมมีพลังงานน้อยกว่าเดือนที่แล้วก็คือง่ายๆก็คือช่วงพีคของผมมันเริ่ม drop ลงไปแล้วนะครับถ้าเป็นกราฟก็คือช่วงเดือนที่ห้าใช่ไหมกราฟมันจะแบบสูงสุดเลยเป็นพาราโบลาเลยแต่ว่า พอเดือนที่หกปุ๊บมันจะเริ่มแบบ มันจะไม่ดิ่งลงมากแต่ว่ามันจะเริ่ม ขึ้นช้าเอ้ยเอ่อขึ้นช้าลงช้าลงเป็น ค่อยๆเป็นแฟลตเป็น เอ่อ ลายเรียบๆไปนะครับ ตอนแรกผมก็ กลัวนะ แล้วก็กังวลว่าแบบเออผมทำอะไรพลาดหรือเปล่าทำไม เออทำไมมันไม่เริ่มไม่พัฒนาหาอะไรแล้ววะ จนผม กลับมาคิดว่าจริงๆแล้วผมกลายเป็นคนใหม่ไปแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่ใช่คนก่อนหน้าที่หมกมุ่นกับเรื่องเพศ แล้วก็ไม่เอาอะไรกับชีวิตเหมือนตอนมอต้นแล้ว บทสรุปในเดือนที่หกคือร่างกายและจิตใจของผมพร้อมที่จะต้อนรับความสำเร็จในทุกๆแบบ ไม่มีวันกลับไปสู่จุดจุดเดิมได้อีก ถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์แบบผมนะครับ หรือแค่อยากเปลี่ยนแปลงตัวตนให้เป็นตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น คุณจำเป็นต้องงดช่วยตัวเอง คุณ อะไรอะไรไม่ต้อง คุณอย่ารีบนะครับ ถ้าเพราะว่าถ้าคุณแบบรีบแล้วคุณจะมีความกังวล ซึ่งการ NoFap คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันรีบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับเวลาว่าคุณจะทนได้นานแค่ไหน ค่อยๆอดทนกับมัน แล้วสังเกตผลลัพธ์ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากคุณต้องการทริคหรือวิธีการเลิกช่วยตัวเองให้เห็นผล แล้วก็ให้อยู่ยาวๆอย่างถาวรนะครับ สามารถเข้า ไลน์ โอ เอ ของ NoFap โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ หรือว่ากดเข้าไปในลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราจะอัปเดตข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการช่วยตัวเองตั้งแต่เดือนแรก จน เลิกได้ตลอดไปเลย สำหรับวันนี้ผม ตาต้าขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ